จากน้ำหนัก 114 โล ตอนนี้เหลือ 77 โล เสื้อผ้าเคยใส่ไซส์ XXL ตอนนี้ก็เหลือไซส์ M นะครับผม คิดถูกที่มาตัดกระเพาะที่นี่นะครับผม สวัสดีครับ ผมชื่อชันทัพเทสแพทย์นะครับผมก็วันนี้แวะมาตรวจสุขภาพกับคุณหมออีกรอบนึงนะครับผมหลังจากตัดกระเพาะไป 8 เดือนครับก็จากน้ำหนัก 114 โล ตอนนี้เหลือ 77 โลนะครับผมจากที่ตัดกระเพาะไปก็รู้สึกว่าร่างกายเราคล่องตัวขึ้น ใส่เสื้อผ้าได้เยอะขึ้นมีความหลากหลายความมั่นใจมากขึ้นนะครับผมจากเสื้อผ้าเคยใส่ไซส์ XXL ตอนนี้ก็เหลือไซส์ M นะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าการทำงานในชีวิตประจำวันเนี่ยเราทำได้นานขึ้นคล่องตัวขึ้นครับผมสุขภาพดีขึ้นเมื่อก่อนผมเคยทานยาคอเลสเตอรอลกับไขมันความดันตอนนี้ก็ไม่ได้ทานยาแล้วนะครับสุขภาพปกติใช้ชีวิตได้ตามปกติมีการไปปาร์ตี้กับเพื่อนดื่มได้กินข้าวได้อะไรเงี้ยนะครับผมก็รู้สึกว่าคิดถูกที่มาตัดกระเพาะที่นี่นะครับผมขอบคุณมากครับ